อีเอ
อี เอ
สรุปว่ามีอะไรในกอไผ่หลังจากช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าราคาหุ้นของ
ค่ะ
EA ถอยลงมาอย่างแรงครับคุณผู้ชมครับลองดูกราฟกราฟนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
EA เนี่ยถอยลงมาแรงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะคุณผู้ชมฮะถึงขั้นที่ผมจะต้องใช้กราฟรายปีมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการถอยมาในราคาต่ำสุดนะครับคุณผู้ชมครับที่ สิบห้า บาทตรงนี้เนี่ยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
ค่ะ
คือ EA เนี่ยเข้าตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจำเนียนการผ่านไปเนี่ย สิบเอ็ด ปีแล้วแหละที่เขาเข้าสู่ตลาดนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเขามีการปรับตัวดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเจอแรงเทขายออกมาแบบเต็มๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ให้ดูกราฟรายวันนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหมันมันสยองขวัญแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่รายการหุ้นไม่ใช่รายการสยองขวัญแต่มันดูแล้วมันขนหัวลุกจริงๆนะครับคุณผู้ชมฮะกับการร่วงต่ำของ
ค่ะ
EA นะครับใครจะเชื่อนะฮะคุณผู้ชมฮะว่า
ค่ะ
EA ที่เคยขึ้นไปอยู่ในบริเวณประมาณสักหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ใช้เวลาประมาณสักสิบแปดเดือนฮะคุณผู้ชมฮะจากหนึ่งร้อยบาทจากหนึ่งร้อยสิบ บาทนี่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาประมาณสักอ่าหกห้า
ค่ะ
หกหก หกเจ็ด ขออภัยยี่สิบกว่าเดือนนะครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบสามสิบ เดือนนะฮะหล่นลงมาเหลือแค่สิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชมครับและถ้าเกิดว่าเอารอบล่าสุดที่เขามีข่าวดีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ อี วี เนี่ยนะครับนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือใช้เวลาแค่สิบ สิบกว่าเดือนเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับไม่ถึงสองปีดีนะฮะที่หล่นลงมาเหลือสิบห้าบาทแล้วคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่า EA กดเซ็ตเป็นอันดับหนึ่งในรอบห้าปีคือหล่นลงมา ยี่สิบห้า จุดนะครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้เซ็ตหล่นลงมาถึง ยี่สิบห้า จุดด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้แหละมันก็เป็นคำถามอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของ EA ที่มันถอยลงมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเพราะว่าบาดแผลเนี่ยมันเปิดก็ต่อเมื่อในส่วนของ
ค่ะ
Next เองนะครับซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่
ค่ะ
EA เขาฝากความหวังไว้นะฮะในด้านของ ยานยนต์อี
ค่ะ
วี นะครับและ EA เขาก็มีการลงทุนแบตเตอรี่เนี่ยมันมันร่วงต่ำลงมามันขายได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาประเมินไว้ประมาณไว้แล้วก็ตามเป้าที่วางไว้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับคืนไปนะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่ EA จะเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย EA เขาเริ่มมาจากธุรกิจปาล์ม
อืม
และหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับคุณสมโพธอาหุไนยนำธุรกิจโรงไฟฟ้าเข้ามาสู่ EA นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เขาก็มองภาพเรื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะฮะที่มี adder นะครับในเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์เองก็ตาม หรือว่าพลังงานลมเองก็ตาม
ค่ะ
ก็ไปซื้อ พี พี เอ มานั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าก็พาตัวของ EA ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้แหละพอ EA เนี่ยเขารู้สึกตัวแล้วว่าเออมันไม่จีรังยั่งยืนนะ มันจะต้องมีธุรกิจอื่นๆเข้ามาเสริมนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เพราะว่าธุรกิจไฟฟ้าอย่างเช่นพวกแสงอาทิตย์ อย่างเช่นลมเนี่ยที่เขามี
ค่ะ
adder เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ หรือว่า feed-in tariff สูงๆเนี่ยมันมีระยะเวลาเพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาให้ adder แปดบาท หก บาทมันก็หมดกันไปนะฮะคุณผู้ชมครับพลังงานลมเนี่ยก็ให้
ค่ะใช่ อืม
adder สามบาทก็เริ่มหมดกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อนาคตมันจะหมดว่ากันอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยหันไปสู่ธุรกิจที่เป็นพวกแบตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับ และก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับ EA เนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำพวกแบตเตอรี่แล้วก็ไปไปไปเรื่องของ อื่นๆที่มันเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับคุณผู้ชมครับกระทั่งได้มีการคุยกับในฝั่งของคุณหลินนะฮะคุณผู้ชมฮะคุณคณิตศรีวชิรประภานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าพ่อของยานยนต์ที่เป็น
ค่ะ ยนต์ ค่ะ
รถบัสนะครับคุณผู้ชมครับบัส เอ็น จี วี ทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมฮะนั่นแหละของเขาทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเจ้าพ่อตรงนี้ก็มีการพูดคุยกันปรากฏว่าคุณหลินก็บอกออกมาว่านี่ทำรถบัสเนี่ยโอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าก็เดินหน้ากันไปตอนนั้นเนี่ยมันมีความหวังเพราะว่าตัวของอ่า Next เองนะครับคุณผู้ชมครับก็ก็มองภาพของการซื้อแบตเตอรี่ของ EA ไปนะฮะแล้วก็ไปแล้วก็อีกอันนึงเขาก็สร้าง
ค่ะค่ะ
Ecosystem ด้วยการใช้ตัวของไทยสมายบัส
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับมาเป็นตัวของ ไทยสมายบัสเป็นตัวเดินรถที่จะมาซื้อรถจาก Next
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับว่าไทยสมายบัสเนี่ยนะครับในการเดินเดินธุรกิจของเขาเนี่ยโอ้ธุรกิจมันขอสมกอ่ะคล้ายๆขอสมกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไอการที่เขาจะมีกำไรกำไรอะไรมากมายนักเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายนักนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาในกลุ่มของ EA เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือว่า
อืม
Next ซื้อแบตเตอรี่จาก EA
ค่ะ
บี วาย ดี ซื้อรถจาก Next ปรากฏว่าทั้งสามเจ้า
อืม
คือไม่ได้จ่ายเงินสดกันว่ากันอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการบันทึกบัญชีก็ทำให้ตัวของ EA ก็มีกำไรเฟื่องฟูไป Next ก็มีกำไรเฟื่องฟูไปนะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาณขณะนี้นั่นก็คือว่ามันก็เลยทำให้พอมันเริ่มมีปัญหาขึ้นมา
ค่ะ
ในเรื่องของรถบัสเริ่มยังยังจ่ายไม่ได้จะขายนอกกลุ่มก็ยังเติบโตได้ไม่ทันการสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของหัวทรัคทั้งหลายแหล่มันก็เลยทำให้ณขณะนี้นะฮะทำให้ตัวของ Next เองเริ่มมีการ ประกาศผลประกอบการที่มันดูเหมือนลดลงมานะครับขณะเดียวกัน
ค่ะ
EA ดูเหมือนว่าจะรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็มีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นภาพณขณะนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือว่า EA ที่ร่วงต่ำลงมาวันนี้นี่เหลือ สิบสามบาทแปดสิบ สตางค์แล้วนะคุณผู้ชมนะเปิดตลาดมาแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
เรายังคุยได้ไม่ถึงไหนทีนี้กลับมาณขณะนี้
อืม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับ EA ณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือการที่ตัวของ EA เองตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวสะพัดออกไปนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ค่ะ
EA มี เม็ดเงินที่อาจจะไม่เพียงพอในการที่จะไปไถ่ถอน
ถอน
หรือว่าชำระหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดนะครับหุ้นกู้
หุ้นกู้
EA ที่จะครบกำหนดเร็วๆนี้อยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับจะมีที่ครบกำหนดเดือนแปดนะฮะคุณผู้ชมฮะที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ที่ครบกำหนดเดือนเก้าที่
ค่ะ
สี่พัน ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาณขณะนี้ที่ EA จำเป็นที่จะต้องจัดการเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับคุณผู้ชมครับว่าทำไมในฝั่งของ Next ที่ราคาร่วงต่ำลงมาแบบนี้เนี่ยจึงได้มีการประกาศเพิ่มทุนเพราะ EA เขาก็ต้องการเม็ดเงินในการที่จะเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะชำระหนี้พวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเรื่องของกระแสเงินสดครับคุณผู้ชมครับต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการ
ค่ะ
กระจายภาพออกมาว่า EA เองนะครับมี
ค่ะ
free cash flow นะครับ
อาอืม
หรือว่าตัวของกระแสเงินสดที่พร้อมที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้เนี่ยนะฮะติดลบ
เป็นเงินสด ค่ะ
แต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของการติดลบในปีที่ผ่านมา
อืม
อ่ะลองดูภาพภาพนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่า
ค่ะ
free cash flow ของ EA ปี สองพันยี่สิบสาม ติดลบที่ ห้าพันสิบสาม ล้านนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เกิดความกังวลแต่ลืมดูไปว่าเฮ้ยในความเป็นจริงของ EA ณขณะนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่ะขึ้นมาไหมนะครับไปดูงบการเงินของ EA ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวของ
ค่ะ
EA เอง มีไปดูกระแสเงินสดเลยนะเพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของกระแสเงินสดกันแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีเงินสด ที่ที่ได้มาจากการดำเนินงานในช่วงของไตรมาสแรกอยู่
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับกิจกรรมลงทุนนะครับก็ยังลงทุนอยู่นะฮะยังหายไปประมาณสัก
อืม
หนึ่งพัน ล้านนะครับการจัดหาเงินเนี่ยจัดหาเงินนะครับคุณผู้ชมครับดูหน่อยว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ จัดหาเงินนะฮะก็ปรากฏว่าคืนหนี้ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งพัน
ล้านนะครับคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าดูเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ยถ้าดูในปีที่แล้วจะกลัวเพราะว่ากระแสเงินสดมันติดลบนะครับแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
free cash flow เนี่ยมันติดลบจริงๆ
อืม
นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าเกิดว่าดูในช่วงของไตรมาสหนึ่งจะเห็นภาพได้ว่าเออ เป็นบวกเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเดาว่าไตรมาสสองเป็นอย่างไรไตรมาสสามไตรมาสสี่ท้ายที่สุดแล้วเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับถามว่าบริษัทเนี่ยเกิดความน่ากังวลขนาดนี้เนี่ยนักลงทุนก็เลยเร่งเทขายหุ้นของ EA ออกมาเพราะเขากังวลว่าถ้าเกิดว่ามีการผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่เป็นปัญหาแน่ๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามองในเชิงของธุรกิจของ EA ก็ต้องยอมรับแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าในฝั่งของธุรกิจที่เขาเดินหน้ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ยานยนต์
ยานยนต์
หรือแม้กระทั่งปาล์มเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันขาดทุน อาจจะยกเว้นตัวของอ่า อ่า next ที่อาจจะไม่ขาดทุนแต่กำไรน้อยมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันขาดทุนคนก็เลยมองภาพว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ย EA เนี่ยที่เคยมองภาพสดใสในอนาคตเรื่องของ
อืม
อี วี เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
จะทำได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนจะเริ่มหันกลับมาโฟกัส
ค่ะ
ที่ธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดได้เพียงธุรกิจเดียวณขณะนี้
อืม อืม
นะฮะนั่นก็คือ ไฟฟ้า
ค่ะ
และไอ้ไฟฟ้าเนี่ย ยิ่งนานวันผ่านไปนะครับตามสัญญาเนี่ยมันก็ลดลงไปเรื่อยๆระยะเวลาถูกไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือ adder มันก็จะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆจึงไม่แปลกครับคุณผู้ชมครับที่โบรกเกอร์เนี่ยเขาประมาณการกำไรสุทธิ
หายไป อืม ค่ะ
ของ อี เอจากเดิมที่ไว้อยู่ประมาณสักปีที่แล้วอยู่
EA
เจ็ดพัน ล้าน ปีนี้เหลือแค่ สี่พัน ล้าน
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับแต่ถามว่าราคานี้เมื่อเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
สี่พัน ล้านเนี่ยมันต่ำเกินไปหรือเปล่าคำตอบมันก็ต่ำแต่มันก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของข่าวทั้งหลายแหล่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารขายหุ้นเองก็ตามนะฮะเรื่องของการจะใช้กระแสเงินสดมา
อืม ค่ะ อืม
ชำระหนี้ได้หรือไม่อย่างไร